แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทอฝันค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปที่สวนดอกไม้เชียงรายนะคะ
เชียงรายดอกไม้งามค่ะ
เย้
ไปกันเลย
ดูเลย
กะหลอมแหลมนะคะ
ค่ะ
มาอยู่บ้านเราได้ กี่อาทิตย์ละ3แล้วยัง3 อาทิตย์ใส่เสื้อได้อาทิตย์เดียวเปื้อนหมดแล้ว ลำแหลมเป็นอะไรอ่ะ เป็นกิ้งก่าไหม
สิงโต
อุงอุง อุงอุงเป็นเป็ด เป็ดกับก้า
อันนี้อะไรนะที่พูดก่อนอะสิงโตหรือเปล่า
เอ้ยเขาเป็นอะไรกิ้งก่าเหรอ
กิ้ง
หรือว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เดินก่อนเดินก่อน ตอนนี้งูเหลือมงูหลามกัดไม่ตายครับไอ้นี่หัวเขียวๆนะ
สายไหมสายไหมจ้า
ใหญ่ใกล้ๆครับ ตัวใหญ่ผมปล่อยโชว์ให้ดูล่าสุดเข้ามาอำเภอเทิงอำเภอเมงรายครับ เพราะอำเภอเทิงครับทางคุณสูงลุกไปดูตรงนู้นครับ เดี๋ยวทีนี้ผมปล่อยงูโชว์ให้ดูไม่ต้องกลัวงูนะครับรับรองความปลอดภัยฮะตัวนั้นมาสีน้ำตาลงูหลามฮะงูเหลือมสีออกเหลืองๆนะเห็นแล้วใช่ไหมครับถ้าเห็นแล้วคุณเข้ามาทีนี้เราจะไม่ช้าแล้วลำตัวมันขอบขอบต้นตัว
หมู
บางคนบอกเป็นงูเป็นงูเป็นกิ้งก่าแต่ขึ้นมาเป็นงูหลามเดี๋ยวก็ดูเขาดูกันหมดครับทีนี้ไอ้ตัวนี้อยู่น้ำถ้าโดดผ่านน้ำมันจะตายมัน
โอเคค่ะ
ที่น่าสนใจต่างๆไว้มากมาย
ได้เลย
ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านแล้วค่ะอาทิเช่นดอกไม้แสนสวยงามนะคะมีครอบครัว
<laughs>
ของหมวดดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์การจัดแสดงและจำหน่าย
ไปเลยลูก
ซึ่งประกอบไปด้วยการจำหน่ายสินค้าเชียงตลาดเชียงราย แฟร์ ศาสตร์ชาวดอยการแสดงแสง
เด็กจะมาระบายสีกำแพงนะคะ
แสดงจะเริ่มตั้งแต่
โอ้
19 นาฬิกา
อ๋อนี่ไง นี่ไงลูก
21 นาฬิกา
นี่ไง นี่ไง เอาไปสิ
เรือเหรอคะ
เอาได้ เอาได้ ไปวาดตรงไหน ขอหน่อยนะคะ
6 โมงเย็นนั่นเองนะคะพบกับนิทรรศการ
นี่จะวาดรูปอะไรคะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
แล้วลานนาล่ะคะ วาดตรงไหนเอ่ย
หรือว่าตรงนี้
วาดดอกไม้เหรอคะ
ทางด้านการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
นี่เขามีให้วาดรูปด้วยค่ะ เต็มเลย
มหาวิทยาลัยพะเยาวิทยาเขตเชียงรายและ
<laughs>
วิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ผลงานของทอฝันนะคะ ทอฝันจะวาดรูปดอกไม้ค่ะ
ชมทัศนียภาพสองฝากฝั่งสามารถนั่งเรือชมได้เลยนะคะ 30 บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ขัวศิลปะ เชียงราย
เราได้เตรียมจุดจอดรถไว้บริการทุกๆท่านนะคะ จุดที่
เอาให้มันเลื่อนลงไปอย่างนั้น
ของงานค่ะ จุดที่ 4 นะคะลานจอดรถด้านหน้ามหาวิทยาลัย
แต่ว่าเรือนี่ของให้นางแอล
เขามีน้ำให้
เขาจะพาไป
รามคำแหง
ระบาย
แอลหลอบเกาะบูน่ะ
อยู่ด้านฝั่งตะวันออกของงานและจุดที่ 5
เหรอ ไปไหม
ไปสามคนละ 30 ไปก่อนยังนะ
ค่ะหน้ามหา
แล้วปั๊ม
เอาก่อน ไป
ไปดูสิคะเจ้าหญิงดอกไม้สวยจังเลยค่ะ
เอาเนี่ยเร็ว มาเร็วมาแล้วนะ
ฟางสีทอง สีน้ำตาลสวยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ถ้าใคร ว่างๆก็มาเที่ยวได้นะคะ ดอกไม้บานเชียงรายค่ะ ทอฝันกับลานนา ทอฝันกี่ขวบคะ8ขวบเกือบ9แล้วเนาะ ลานนา5ขวบกว่าค่ะ มัน
ไหนอะปิ้งปองเฮ้ยหนวด
ไม่เหมือนเป็นรูปปั้นค่ะ
นะคะเหมือนประเทศอะไร
ห้องฟางน่ารักจังเลย ความคิดสร้างสรรค์ดีเนาะ คิงคองยักษ์ค่ะ มีน้ำด้วย นะ อันนี้ดอกไม้ยักษ์เหรอคะ อะไรเอ่ย คนเยอะแยะเลยจ้า
พระเจ้าเนี่ย
สนุกอยู่คนเดียว ตลกอยู่คนเดียว มีน้ำตกธรรมชาติหรือเปล่า น้ำตกจำลองค่ะ ว้าว เครื่องบินผ่าน เครื่องบินผ่าน
อยากลองแตะดูว่าน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็น น้ำเย็นเจี๊ยบ
มีไดโนเสาร์ด้วยจ้า
อ่า เออใช่ต่อเดือนไม่ว่าไง
ไดโนเสาร์ในนะ สวยมากเลยค่ะ ของจริงหรือเปล่าคะ ของจริงของปลอมของจริง สวยจริงๆเลยค่ะ ดอกไม้จริงนะ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอม
อยากดูนะคะ
ขอดูหน่อยค่ะ ม้ายูนิคอร์น ของลานนา น่ารักจังเลย ไหนของพี่ทอฝันเป็นอะไรคะ ขอดูโฉมหน้าเพนกวินหน่อย โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ
ลูกระบายยูนิคอร์นอยู่ ลูกผสม ค่ะเราก็ขอไว้เลยก่อนนะคะ อย่าลืมกด
ค่ะ เราก็ขอไปก่อนนะคะ พาไปเที่ยวงานดอกไม้อีก ปีหน้า บ๊ายบาย เจอกันค่ะ